อันนี้จะสูงมากเลยนะ ขึ้นมา ข้างบนเขาไม่มีดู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 
อ๋อตึก
building โจโจ
เขามาเอา จะขึ้น building แล้ว
ใช่ โอ้โห
อุ้ยเราไม่ระวัง
ไอสายยางเรานึกว่างูมา เร็ว ว้าวเราก็อยู่สูงเหมือนพี่ๆเขาเลยอะวิน ไปเราไปดูน้ำตกกันจากมุมสูง
จากเลยครับ
จากมุมสูงครับ
ไปล่างนี้
สายยาง เขาอยู่เป็นคู่เลยเห็นไหมวินสวยจังเลยอ่ะดูดิ นกเป็นคู่เลยตรงกิ่งนู้นก็อยู่เป็นคู่ อันนี้เป็น golden เขาที่เสือที่เสือที่เสือ red jungle crow ไก่ป่าทุ่งหูยาว มีกุ๊กกุ๊กด้วย ไป let's go ไปน้ำตกกันไปขึ้นตึก
ขึ้นตึก ไม่ขึ้นตึก
ขึ้นตึกเลยขึ้นตึกแบบสูงมาก ว้าว ถ้าวินกินไก่เยอะๆวินก็จะขันได้แบบ อย่างนี้เลยเห็นไหมหนู วินงงอะดิว่ามาจากตัวไหนนี่ไง ขันอีกสิถ้าวินกินบอนชอนเยอะๆวินจะขันแบบเมื่อกี้เลย
ให้เขานะคะเนี่ย
เขาก็เดินของเขาไง
นี่ใครนะคะเนี่ย
ไม่รู้อ๋อนี่ไงไก่อะไรนะเมื่อกี้ไก่ตุ้งอะไรทุกอย่างเนี่ย นะ
ไป
อันนี้ต้องกินด้วย
ขึ้นตึกกัน
ไปขึ้นตึกกัน
ไปขึ้น building
yeah
ใช่
อันนี้ก็ไก่ฟ้าไก่ฟ้าพญาลออีกตัวหนึ่งป๊าป๊าอยู่นี่แต่ว่าตัวเดิมตัวเดียวตัวเดิม
ไหนครับ ตัวเดิมมะ
สวยมากเลยอ่ะชอบตรงนี้มันเหมือนนกยูงเนาะ
อืม
แต่เขาบินได้แบบไกลพอสมควรอยู่อ๋อวินดูรังนก ป๊าป๊าดู นี่นี่มีนกอยู่ในรังด้วยเขามีไข่หรือเปล่าดู วินเห็นไข่เขาไหม อ๋อ วินเห็นไข่เขาไหมลูก ว้าวสวยจังเลย นก อุ้ยมันมีที่มันจริงๆอุ้ยนกเขาเกาะอยู่เลยอะพ่ออยู่เลย และอะ กินเที่ยงอะ ครับ มีอะไรบ้างมี อ้าวกระจงหนู กระจงหนูก็อยู่ในกรงนี้เหรอ เป็น นกยูงอินเดีย นกยูงอินเดียขาว นกว่ากระจงหนูปะ วินดูวินดูนู่นเขายืนอยู่ตัวใหญ่เบิ้มเลยปะลูก อันนี้มันน่าจะเป็นตัว อะไรอ่ะนกยูงเหรอ โอ้น่ารักมากเลย น่ารักมาก โอ้ยอุ้ยอันนี้ตุ้มตุ้มโปะเลยอ่ะเหมือนอ้วนตุ๊บเลยอ่ะ โอ้พระเจ้า นกเต็มเลยอ่ะป๊าป๊าระวังทางเดินนะคะ มันชันมากเลย นกเยอะเลย ตอนนี้เรากำลังลง จากอุโมงค์ยักษ์ที่เขา เอานกมาใส่ไว้ให้ดู แล้วก็มาชนกับกรุ๊ปทัวร์ของโรงเรียนด้วย กวินมีเพื่อนๆเยอะเลย เหนื่อยหอบเหมือนกันนะ แต่ก็สนุกดีเย็นสบายข้างใน ดูดิเยอะเลยอ่ะ กำลังลงค่ะ